รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ร่วมกับ บริษัท Awake Production จำกัด Presented by Bangkok Airways ปตท สนับสนุนโดย Bangkok Airways Asia's Boutique Airline Mitsubishi Mirage
สวัสดีเช้าวันนี้ค่ะนโตะกำลังจะขับรถเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพราะว่าปลายทางคุ้มค่าตื่นของเราอยู่ที่เมืองดานังประเทศเวียดนาม เมืองท่าที่ติดกับทะเลที่สำคัญของประเทศเวียดนามค่ะ เสน่ห์บรรยากาศและความน่ารักของเมืองดานังเนี่ยจะเป็นยังไงต้องติดตามตลอดทั้งรายการค่ะ
ภาษาเวียดนามสวัสดีเขาจะพูดว่า Xin chào ตกแต่งแบบเรารู้เลยว่าที่นี่เวียดนามแน่นอนแฟนรายการจะต้องร้องว้าวแล้วก็อยากตามรอยมา มันมีห้องพักหรูหราโอ้โหอลังการแบบนี้ใหญ่โตเห็นดานังครบสี่ทิศเลยโอ้โห
Xin chào มีเคทบีชค่ะค่ะที่นี่เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวต้องมากันทะเลและชายหาดที่เนี่ยสวยเป็นอันดับหกของโลก คือเรือมันอย่างนี้เลยอ่ะ ชาวประมงของเมืองดานังจริงๆโชคดีมากๆค่ะ
คนเยอะมากคนเยอะมากจริงๆหลากหลายสัญชาติ เข้าไปข้างในกันดูหูตื่นตาตื่นใจที่นี่เนี่ยไม่ได้ขายเอาใหญ่ธรรมดาคือจะวัดตัวแล้วตัดแล้วหนึ่งวันมารับเขาถึงขายเป็นผ้าแบบนี้โอเคภูเขานี้เป็นภูเขาหินอ่อนมีถ้ำอยู่ในนี้มีเจดีย์ยิ่งใหญ่
ซึ่งชาวเวียดนามเนี่ยเขาเรียกภูเขาแห่งนี้ว่าเป็นภูเขาแห่งธาตุทั้งห้าค่ะ โอ้ สุดยอดเลยอะกล้องลองหันดิว้าวแน่ๆ คุ้มค่าตื่นในวันนี้ค่ะนโตเดินทางโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์สมุ่งหน้าสู่เมืองดานังประเทศเวียดนาม จริงๆใช้เวลาการบินประมาณสักชั่วโมงสิบห้านาที flight สิบเอ็ดโมงมาถึงก็สบายๆเมืองดานังถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับที่สี่ของประเทศเวียดนามค่ะก็จะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วทั้งขนาดและก็ความสำคัญคุ้มค่าตื่นครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมแหละที่เราจะมาทำความคุ้นเคยกับเมืองนี้กันถือว่าเป็นเมืองที่กำลังจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงวันนี้บอกได้เลยว่า คุ้มค่าตื่นแน่นอน สำหรับใครที่ติดโซเชียลค่ะใครมาเซลฟี่ถ่ายรูปกันติด Facebook ไลน์ Instagram นโตะแนะนำเลยเดินมาแบบนี้นะคะด้านหน้าของสนามบินเนี่ยก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ที่ขายเรื่องของซิมการ์ดที่ใช้เน็ตราคาก็ประมาณสักสองร้อยกว่าบาทค่ะอยู่ได้สักประมาณสัปดาห์หนึ่งที่สำคัญคือ unlimit ใช้เงินไปเลยยาวๆ แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือตัวเมืองดานังดานังก็จะเป็นเมืองท่าที่ติดกับทะเลที่สำคัญของประเทศเดี๋ยวเรื่องราววันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยต้องติดตามตลอดทั้งรายการค่ะรับรองว่าคุ้มค่าตื่นแน่นอน
โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วค่ะ แกรนด์เมอร์เคียวดานัง Xin chào
Xin chào, welcome to Grand Mercure.
ขอบคุณค่ะ ซ้อมมาภาษาเวียดนามสวัสดีเขาจะพูดว่า Xin chào โอ้โห ที่นี่สวยงาม จากตรงนี้มองออกไปเห็นสระว่ายน้ำติดกันเลยค่ะ โอ้โห นโตะเลือกที่นี่ที่จะมาคุ้มค่าตื่น เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองดานังใกล้ที่จะไปที่ไหน แล้วก็ติดกับสะพานที่มีชื่อเสียงมากๆนโตะก็จะมาพักที่นี่สักจริงๆถ่ายทำสัก ห้าหก วันแหละ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยในทริปของการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยจะสัก สามสี่ วันก็โอเครับรองว่าคุ้มค่าตื่นแน่นอน เดี๋ยวจะพาทัวร์โรงแรมนิดนึงเนาะจะได้เห็นกันว่าโรงแรมเขามีอะไรยังไงบ้าง จะได้เห็นกันครบเลยว่าของเราคุ้มค่าตื่นกินเที่ยวพักทุกอย่างมียังไงโอ้ ขอบคุณค่ะ เอาใหญ่นี่เสื้อผ้าของของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลก็จะเป็นเสื้อผ้าอุ้ยหยิบเอาจะเอาตะไคร้มากิน เป็นชุดประจำชาติของเวียดนามค่ะ การเดินทางมาคุ้มค่าตื่นครั้งนี้ที่เมืองดานังประเทศเวียดนามแฟนๆรายการจะต้องร้องว้าวแล้วก็อยากตามรอยมาคุ้มค่าตื่นแน่นอนค่ะ เป็นความโชคดีมากๆที่ <laughs> เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น คือโนโตะอยากจะเก็บภาพมุมสูงของดานังทั้งหมดให้ได้เห็นกัน คือว่าโนโตะได้คุยกับคุณเบน คุณเบนค่ะ ดูแลที่นี่เดี๋ยวได้เจอคุณเบนกันในคุ้มค่าตื่นของเราต่อไป บอกว่า เอ้ย you can นะ เนี่ย go ขึ้นมาที่ชั้น ยี่สิบสอง you จะได้เห็นทุกอย่างของดานัง แต่พอขึ้นมาปรากฏว่า มันมีห้องพักหรูหราโอ้โห อลังการแบบนี้สองห้องค่ะ เห็นทุกอย่างมีสระว่ายน้ำส่วนตัวห้องทุกอย่างไฮเทคมากห้องน้ำต้องกดปุ่มนู่นนี่นี่ เราเลยกลายเป็นว่าได้เห็นมุมมองของดานังครบถ้วนพร้อมกับห้องพักที่แบบหรูหรามาก ก็ฝากแฟนๆรายการเลยว่า ใครอยากจะมาพัก สี่หมื่น อะ ถ้าแบบว่าช่วง high season หน่อยเพราะมันมีแค่สองห้องก็อาจจะสักแบบ เจ็ดหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แบบนั้น แต่ที่เห็นแบบนี้นี่คือครบหมดแบบนี้เลยนะอลังการมากใหญ่โตเห็นดานังครบสี่ทิศเลย โอ้โห ก็เลยทำให้นโตะได้มีโอกาสได้เก็บภาพมาฝากแฟนๆรายการให้ได้คุ้มค่าตื่นไปพร้อมๆกัน โอ้โห บนนี้นี่พูดได้เลยว่า แค่วิวนะ กินขาด ห้องพักหรูหรานี่หินอ่อนตกแต่งสีขาว โคมไฟแชงกะเลีย โอ้โห ห้องน้ำเห็นไหมครับ เป็น ทองทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โห ใช้คำว่า มามีมุมมองของดานังในเรื่องของห้องพักเนี่ยเรามีตั้งแต่สวยงามอลังการหรูหราครบถ้วนทุกสิ่ง คุ้มค่าตื่นมากค่ะ ขอบคุณที่นี่ค่ะ แกรนด์เมอร์เคียวดานัง พูดได้เลยว่าในทริปการเดินทางของดานังประเทศเวียดนามเนี่ย คุ้มค่าตื่นแน่นอนค่ะ
คุ้มค่าตื่นกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับที่แรกในการเดินทางจริงๆเดินทางมาที่นี่หาดแห่งนี้ใช้เวลาไม่นานจากสนามบินสัก สิบห้า นาที จากแกลนเมอร์เคียวของเราก็ไม่ไกลค่ะ หาดแห่งนี้เนี่ยมีความเงียบสงบ มีทิวมะพร้าวที่เรียงรายขนานกับชายหาดที่ทอดยาวค่ะ เหมาะสมมากๆที่จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะมาพักผ่อนมาคุ้มค่าตื่นกันที่แรกอ่ะที่นี่ค่ะ
ว้าว ถึงแล้ว Xin chào Xin chào มีเคบีชค่ะ โอ้โห นี่ คุ้มค่าตื่นคุ้มค่าแล้วนะคะ ที่นี่เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวต้องมากันถ้ามาดานัง เพราะว่านิตยสาร Fox เขาจัดอันดับไว้ว่า ทะเลและชายหาดที่เนี่ยสวยเป็นอันดับ หก ของโลก ก็ดูกันเอาเองค่ะ หาดทรายขาวสะอาด แล้วก็น้ำทะเลที่ลงไปเล่นเนี่ยคือนี่เป็นในแบบนี้คือไม่เป็นแบบเหวตกลงไป แล้วไม่มีฉลาม แล้วคุ้มค่าตื่นก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเดินจากตรงนี้ไปค่ะ จะไปเจอเป็นหมู่บ้านประมง แรกเริ่มของชาวดานังเนี่ยก็คือทำอาชีพประมง แล้วก็จะมีเรื่องของเรือที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลกใบนี้ที่เราเดินทางมาอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเรื่อยๆค่ะ ที่หาดมีเคนี่แหละ เดี๋ยวจะไปดูหมู่บ้านประมงกันปะเรือ เทรียนทุง คือเรือมันอย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ยชิวลมชาวประมงของเมืองดานังจริงๆโชคดีมากๆค่ะ เข้าไปข้างในกันดูหูตื่นตาตื่นใจ ชั้นสองนั่นเป็นแบบว่ามาก่อน สิบโมง ตัดมาตรงนี้ สามโมงรับเลย ซื้อหมวกนี้ฝากแฟนรายการดีกว่า
สนับสนุนโดย Be Nice Fruit Essence
โอ้โห กระด้งยักษ์หรือเปล่า ใหญ่มากอะเดี๋ยวนี่คือเรือ เรือ เทรียนทุงอ่ะเทรียนแปลว่าเรือ ทุงแปลว่าตะกร้า ถ้าใครๆเห็นเนี่ยไม่ได้รู้มาก่อนเนี่ยก็จะเข้าใจว่าอาจจะเป็นกระด้งเอาไว้ตากพวกปลา เพราะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นหมู่บ้านชาวประมง บางคนก็จะเรียกว่า bamboo boat เพราะว่ามันทำด้วยไม้ไผ่ค่ะ ไม่เคยเห็นที่ประเทศไหนเลยจริงๆค่ะ เราจะเห็นว่าจอดเรียงรายอยู่เต็มเลย บางคนก็พ่วงไว้กับ กับเรือปกติที่เราเห็นกัน ไหนๆก็ไหนๆเนาะ เห็นแต่ในภาพในวิดีโอขอลองเข้าไปใน เรือนี่สักนิดนึงเหอะ ทุงชัยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ คือได้ศึกษาว่าเรือทุงชัยเนี่ยอ่านง่ายๆแล้วกันเนาะเขาเขาพายกันยังไงนี่เขาอยู่คนนี้เขาก็หมุนอย่างนี้เลยนะ อย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดเลยอะหนักนะไม่ใช่เบานะเนี่ย อ่ะคุ้มค่าตื่นแล้วนะ มามาเยี่ยมหาดที่ หนึ่งในหาดที่สวยที่สุดในโลก มาสัมผัสเรือเทียนทุง อ่านยากน้ำลายกระจายเลยเทียนทุงภาษาภาษาเวียดนามนี่จริงอ่านยากจริงเอาค่ะ ตามรอยคุ้มค่าตื่นกันเลยแบบนี้ จากหาดแล้วก็มาที่นี่ค่ะหมู่บ้านชาวประมง โอ้โห ใครอยากลองขึ้นไปไหม พี่น้องลองไหมหนูถ่ายรูปให้ พี่เจ๊เอาไหม พี่เอกเอาไหม เอา ครั้งหนึ่งในชีวิตไม่ได้ไปนั่งเรือนี้ที่เมืองไทยนะ ไม่มีใครสน เอาละค่ะก็ได้เวลาที่เราจะมาคุ้มค่าตื่นแบบสุดยอดกันแล้วน้องโตกำลังจะพายเรือเทียนทุ่ง ลงทะเลกัน ลงน้ำแล้วนิดนึงไม่ใช่พายไปพายมานู่นลงมาอยู่กลางทะเล เนี่ยชิวลม ฮะ อุ้ยคันข้างหลังไปกันสี่ห้าโอ้โหเพียบเลยอ่ะ ของเราขึ้นมาไหมเดี๋ยวต่อพายเชิญค่ะ Come get on the boat. I I will take you. Yeah, I will take you. Come uncle, I will take you. Get on the boat.
Cái on the ball, chú chú lên lấy là
Get on the boat. <laughs> ขอบคุณค่ะ
Cảm ơn chú nhiều.
In Come on.
Cảm ơn.
Cảm ơn. ชาวประมงของเมืองดานังจริงๆโชคดีมากๆค่ะ ใช่มัน control ยากนะมันต้องอาศัยมืออาชีพจริงๆอ่ะเพราะว่าไม่งั้นมันจะหมุนหมุน Good luck เอาละค่ะ คุ้มค่าตื่นที่ต่อไปนโตว่าใครหลายๆคนต้องชอบแล้วต้องมาตามรอยกันที่นี่เป็นตลาดนโตมาที่หานมาร์เก็ต โอ้โหที่เห็นนี่ด้านข้างนึกว่าถ้าเหมือนเมืองไทยนี่เหมือนร้านขายพวงหรีดอ่ะจริงๆใช่คือมีพวงหรีดด้วยแต่ว่าในทางดานังเนี่ยเขาก็จะใช้ลักษณะดอกไม้แบบนี้เนี่ยคือคือรูปร่างแบบนี้ในหลายโอกาสแต่ขึ้นอยู่กับดอกไม้คือเนี่ยถ้าอย่างด้านหลังตรงนี้เหลืองชมพูแดงส้มก็จะเป็นเอ่อเรื่องราวดีๆเปิดออฟฟิศแสดงความยินดีแต่ถ้าขาวม่วง อันนี้ชัดเลยค่ะงานศพ ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในฮามมาร์เก็ตเป็นหนึ่งในตลาดที่ชื่อดังแล้วก็ใหญ่ด้วยไปเข้าไปกันปะเข้าไปดูในตลาดกันค่ะ คนเยอะมากคนเยอะมากจริงๆหลากหลายสัญชาติ ว้าว เข้าไปข้างในกันดูหูตื่นตาตื่นใจชั้นสองนั่นเป็นแบบว่า ผ้าที่ขายเป็นชุดเอาใหญ่หมวกทุกอย่างอยู่ที่นี่โอ้โหเต็มเลยเข้าไปดูข้างในกันค่ะ คนเยอะมากอ่ะ ดานังเนี่ยเป็นเมืองที่ติดกับชายหาดก็จะมีของชื่อดังพวกอย่างนี้เป็นของแห้งซีฟู้ดคล้ายๆของไทยอะค่ะ อ่ะ โอ้ยดูนู่นชั้นสอง หมวกเสื้อผ้าชุดอ่าวใหญ่ทั้งนั้นเลย ที่นี่เนี่ยไม่ได้ขายอ่าวใหญ่ธรรมดาคือจะวัดตัวแล้วตัดแล้วหนึ่งวันมารับเขาถึงขายเป็นผ้าแบบนี้โอเค บุกหลังบ้านนิดนึง Excuse เราพามาดูที่เขาตัดชุดอ่าวใหญ่ประจำชาติกันนี่ค่ะ ราคาประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ดองประมาณเป็นเงินไทยคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทราคาอ่าวใหญ่ คุ้มค่าตื่นสุดๆคือถ้ามาเช้าต้องคุ้มค่าตื่นถ้าไม่เช้าไม่เสร็จนะมาก่อนสิบโมงค่ะมาเลือกผ้าแบบนี้ชอบแบบไหนก็ว่ากันไปวัดตัวปุ๊บปั๊บตัดมาตรงนี้สามโมงรับเลย คุ้มค่าตื่นไหมล่ะ ซื้อหมวกนี้ฝากแฟนรายการดีกว่า เอาไหนดี
และแล้วน้องโตก็ได้ของมาฝากแฟนๆรายการแล้วค่ะก็ยังไงก็เจอกันในไลฟ์แฟนเพจของเราหลังจบรายการค่ะ
อย่างนี้ แล้วก็ ครอบ ใช่ แล้วมันก็คือจะเป็นควันออกมาหอมไง เป็นสร้อยค่ะแล้วก็ที่ทำจากไม้คือมีกลิ่นหอมมากหอมจากไม้เลย ใส่ได้อย่างนี้ ภูเขานี้เป็นภูเขาหินอ่อนมีถ้ำอยู่ในนี้มีเจดีย์ยิ่งใหญ่
ซึ่งชาวเวียดนามเนี่ยเขาเรียกภูเขาแห่งนี้ว่าเป็นภูเขาแห่งธาตุทั้งห้าค่ะ
ใครจะมาขอความรัก happy ending นี่เดี๋ยวเราจะเจอกันโอ้สุดยอดเลยอะกล้องลองหันดิว้าวแน่ๆ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น มาแยกแลกยิ้ม สร้างรอยยิ้มให้ชุมชนที่ปั๊มปตททั่วประเทศ
เอาละค่ะมาคุ้มค่าตื่นกันต่อ เดี๋ยวน้าโตกำลังจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของเมืองดานัง ที่นี่เรียกว่า Marble Mountain หรือว่าภูเขาหินอ่อนนั่นเองค่ะ
อุ้ยใหญ่มากเคาะเต็มไปหมดเลยค่ะแกะสลักหินอ่อนภูเขานี้เป็นภูเขาหินอ่อนมีถ้ำอยู่ในนี้มีเจดีย์ยิ่งใหญ่ ป้ายโอ้ของเยอะเลยอะกว่าจะถึงนะสงสัยยาวละมั้ง ของมงคลนี่ไงเอาไปตั้ง
And this is a
อันนี้เป็น ตั๋วค่ะสำหรับที่จะขึ้นไปข้างบนแล้วก็
entrance ticket. Entrance ticket.
ทางเข้าเพื่อที่จะเข้าไปดูเป็นพระที่แกะสลักอยู่ในถ้ำเป็นแกะสลักเป็นหินอ่อน นี่ค่ะได้เราได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ใครอยากจะเดินมีทางเดินนะคะข้างบนขึ้นเขาไปเลยแต่ว่าถ้าง่ายๆอันนี้ซื้อตั๋วขึ้นลิฟต์ปุ๊บถึงด้านบนเลยปะ
และยังไง Make Awake เราก็คือจะ
ขึ้นลิฟต์แก้วขึ้นไปถึงข้างบนไม่เขาเวกแล้ว เราจะได้เห็นวิวชัดเจนในการเก็บภาพ เดินเพื่อ
สำหรับค่าตั๋วในการเข้าชมค่ะลิฟต์รวมทุกอย่างตกคนละประมาณสักห้าสิบบาทเองค่ะราคาเบาๆมากๆ
หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบหก เมตรสูงกว่านั้น ว้าวขึ้นไปเลยค่ะ ลิฟต์แก้ว ว้าว วิสูงอะกลัว ว้ายใจวูบอะกลัว ปาตับจินกับโอ้ยเห็นทะเลทางฝั่งซ้ายด้วย
จากที่เห็นนี้นะคะขึ้นมาด้านบนก็จะเจอภูเขาห้าลูกต้อนรับเราซึ่งชาวเวียดนามเนี่ยเขาเรียกภูเขาแห่งนี้ว่าเป็นภูเขาแห่งธาตุทั้งห้าค่ะ
ภูเขาลูกนี้ที่ยืนอยู่คือน้ำข้างหน้านั้นคือไม้ถัดกันเล็กๆข้างในนั้นคือไฟแล้วก็ที่เป็นเหมือนระฆังอันนั้นคือเหล็กแล้วก็มีด้านหลังภูเขานี้ก็จะเป็นดิน นี่เป็นเรื่องราวของภูเขาที่ที่พาแฟนรายการมาคุ้มค่าตื่นที่ได้เห็นกันในแบบนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในค่ะข้างในจะมีพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยหินอ่อนและก็จะมีเจดีย์ยักษ์ เจดีย์ใหญ่สวยงามแบบนี้ที่อยู่บนภูเขาลูกนี้ค่ะ ไปคุ้มค่าตื่นมากค่ะ คือเรื่องราวของ ของเจดีย์สูงที่เป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเห็นเจดีย์แบบนี้เท่ากับว่าเราจะมีพระพุทธอยู่ข้างในในทางพุทธของทางทางดานังเขา ว่ากันมาแบบนี้ คือที่เรากำลังจะลงไปเป็นเรื่องราวของคู่รักใครจะมาขอความรัก happy ending นี่เดี๋ยวเราจะเจอกันข้างในจะมีถ้ำด้วยนะคะมาใครที่มาต้องมาคุ้มค่าตื่น ขอเรื่องความรักค่ะ ด้านนี้เลย
ก็อย่างที่บอกค่ะสำหรับใครที่จะมาขอในเรื่องของความรักก็คือที่นี่แห่งนี้ ที่นี่ก็เงียบสงบค่ะแล้วตัวเองก็ขอให้ทุกๆคนสมหวังในเรื่องของความรัก
ต้นไม้เก่าแก่มากค่ะ มีอายุไม่รู้เท่าไหร่ เพราะว่าถ้ำนี้เกิดมาเมื่อเป็นล้านปีมาแล้ว อาจจะเกิดอะไรขึ้นมา อาจจะแผ่นดินไหว ดันทำให้ดันให้เกิดภูเขาแห่งนี้ขึ้นมาเมื่อล้านปีมาแล้วค่ะ จะเป็นถ้ำหนึ่งในถ้ำที่เป็นถ้ำที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติในภูเขาแห่งนี้ค่ะ ภูเขาหินอ่อนนี่แหละ Marble Mountain เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตื่นเต้นมากเลย ว้าว
และนาโตะก็กำลังจะเดินเข้าไปในถ้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองดานังนั่นก็คือถ้ำถวยสันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อขึ้นมาภูเขาแห่งนี้จะมีแท่นบูชาพระพุทธพระโพธิสัตว์และก็เทพเจ้าองค์อื่นๆตามความเชื่อของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในแถบนี้ค่ะ
ก็เป็นชาวบ้านแถวนี้สร้างขึ้นมาตอนหลัง ก็เป็นแกะสลักจากหินอ่อนค่ะ น่าจะเป็นเรื่องราวของนักปราชญ์แหละ
นาโตะเข้ามาในนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ยิ่งพอได้รู้เรื่องราวของถ้ำแห่งนี้ว่าในอดีตเลยเมืองจาม เมืองจามนี่คือเป็นอาณาจักรค่ะ อาณาจักรจามปาที่เคยรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ ก่อนที่อาณาจักรจะล่มสลายไป ชาวจามใช้สถานที่แห่งนี้ค่ะ เป็นที่ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยในปัจจุบันถ้ำแห่งนี้ก็ยังเป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาอยู่เช่นเดิมค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยอะกล้องลองหันดิ ว้าวแน่ๆ อันนี้นะโตไม่เคยเห็นเลยค่ะหมายถึงว่าตอนที่หาข้อมูล เดินมาเมื่อกี้ตกใจมากเพราะว่า ไม่รู้เลยว่ามีถ้ำที่มีพระพุทธรูปแกะสลักหินอ่อน พระมหากษัตริย์ Emperor องค์ที่สองได้เข้ามาที่นี่แล้วก็ได้มีการสแตมป์เป็นลายเส้นอันนี้ อันนี้เป็นของจริงตั้งแต่ยุค ศตวรรษที่ สิบเก้า สำหรับเ, เมืองดานังอะนะคะ ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ค่ะ ชาวบ้านขึ้นมาแกะสลักหินอ่อนอุ๊ย ค้างคาว เขามีความเชื่อว่าค้างคาวเนี่ยรู้สึกว่าสัมผัสถึงพลังแห่งที่แห่งความสงบ รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนบ้านสามารถปกป้องเขาได้ ก็เลยมาสร้างเอ่อเป็นเป็นรังค้างคาวเป็นบ้านเขาอยู่ที่นี่ค่ะ ก็ชาวบ้านเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ขึ้นมาแกะสลัก ซึ่งบริเวณเนี้ยสามารถเดินวนเนี่ย แค่ ใกล้กันมากๆให้จากจุดหนึ่งมาจุดหนึ่งให้ สิบเก้า อ่ะ ถือว่าเป็นเป็นเป็นที่หนึ่งสำหรับเมืองดานังที่มาคุ้มค่าตื่นต้องมา
และก็ที่เห็นนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของการแกะสลักหินอ่อนจะเป็นหมู่บ้านเลยค่ะ จะมีแต่ชิ้นเล็กๆ เครื่องประดับจนไปถึงโอ้โหแกะสลักจริงจังเป็นของชิ้นใหญ่เลย นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะซื้อกลับไปเป็นของฝากคุ้มค่าตื่นค่ะ สำหรับคุ้มค่าตื่นในวันนี้กับเมืองดานังประเทศเวียดนาม หมดเวลาลงแล้ว ถ้าใครจะตามรอยคุ้มค่าตื่นค่ะกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สแบบนี้ลองเข้าไปดูด้านล่างนี้ค่ะ ส่วนใครที่จะรอคำถามเพื่อที่จะรุ้นแพ็กเกจของเราเที่ยวตามรอย Make Awake คุ้มค่าตื่นที่จังหวัดกระบี่ สาม วัน สอง คืนโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเราพักกันที่ Beyond Resort กระบี่ และท่องเที่ยวกับศรีสวัสดิ์ Travel and Tour ค่ะ ก็ต้องติดตามกันในไลฟ์ของเราแฟนเพจ Make Awake ที วี หลังรายการจบในวันนี้ ก่อนที่จะลากันไปน้องโตต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับเสื้อผ้าสวยๆ แบบนี้ค่ะ Casually by Fly Now โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวดานังค่ะ ต้อนรับนอโตะและก็ทีมงานเป็นอย่างดีขอบคุณมากๆค่ะ ขอขอบคุณแคทเวียดค่ะสำหรับข้อมูลท่องเที่ยวและการเดินทาง สำหรับคุ้มค่าตื่นค่ะต้องขอขอบคุณสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส ปตท สิงห์คอร์ปอเรชั่น มิตซูบิชิมิราจ บีไนซ์ ฟรุตเอเซนส์ต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการด้วยเช่นกันค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์ของแฟนเพจของเรา Make Awake ที วี ความสวยงามแล้วก็เสน่ห์ของเมืองดานังเนี่ยยังไม่หมดค่ะ ยังมีให้คุ้มค่าตื่นกันต่อในสัปดาห์หน้า
สูงมากอะเหมือนเลยเมฆขึ้นไปอีกอะ อลังการอะ
วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว คุณผู้ชมอย่าลืมทำหนึ่งวันให้คุ้มค่าตื่น
คุ้มค่าตื่น
คุ้ม คุ้มค่าจือ
คุ้มค่าตื่นค่ะ